คอลัมน์วิสามัญบันเทิงโดยสันต์ สะตอแมน ให้มันสิ้นเรื่องสิ้นราวห้วงนี้ ได้ยินคนอย่างน้อยก็ 2-3 ท่าน พูดถึงรัฐพันลึกเข้าหูถี่ๆอย่างล่าสุดคุณเทพไท เสนพงศ์ก็โพสต์ศึกแดงน้ำเงินวัดใจรัฐพันลึก ถ้าพูดถึงการต่อสู้ทางการเมืองศึกระหว่างสีแดงกับสีน้ำเงินที่กำลังฟาดฟันกันอยู่ในขณะนี้ก็เปรียบเสมือนไก่ในเล้าหรือไก่ในเข่งหรือไก่ในคอกที่จิกตีกันรอเจ้าของคอกเจ้าของเล้ามาจับแยกถ้าหากเจ้าของเล้าเจ้าของคอกไม่จับแยกก็ตีกันจนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแพ้ชนะกันไปหรืออาจจะบาดเจ็บกันทั้งสองฝ่ายการเมืองที่ร้อนแรงในขณะนี้ทั้งฝ่ายสีแดงและฝ่ายสีน้ำเงินต่างก็บาดเจ็บพอๆกันฝ่ายสีแดงโดนคดีจำนำข้าวที่ศาลปกครองสูงสุดได้มีคำวินิจฉัยให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรต้องชดใช้ค่าเสียหายจากการขายข้าว G2G 4 สัญญาเป็นเงิน 10,028 ล้านบาทเป็นสัญญาณให้เห็นว่าฝ่ายสีแดงกำลังมีปัญหากับเจ้าของดีลซึ่งยังไม่นับรวมไปถึงคดีที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนัดไต่สวนวันที่ 13 มิถุนายน 2568 นี้ถ้าหากผลออกมาเป็นบวกกับฝ่ายสีแดงก็ดีไปแต่ถ้าหากผลออกมาเป็นลบก็จะเห็นสัญญาณที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าสีแดงก็อยู่ในฐานะที่ลำบากเช่นเดียวกันยังมีคดีมาตรา 112 ที่ศาลอาญาจะเริ่มพิจารณาอยู่ในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้และยังการร้องเรียนเอาผิดจากนางสาวแพทองธารอีกหลายคดี ในขณะเดียวกันฝ่ายสีน้ำเงินก็ถูก DSI รุกไล่เล่นงานจับมือกกต.ดำเนินคดีกับสวสายสีน้ำเงิน138 คนบวก 2 ในข้อหาฟอกเงินและอ้างยี่ซ่องโจรซึ่งอาจจะลุกลามไปถึงการยุบพรรคสีน้ำเงินหรือพรรคภูมิใจไทยได้เหนื่อยกันทั้งสองสีทั้งสองพรรคซึ่งสีแดงก็คือพรรคเพื่อไทยสีน้ำเงินก็คือพรรคภูมิใจไทยต่างก็อยู่ในพรรคร่วมรัฐบาลด้วยเป็นการสู้กันทางการเมืองโดยมีรัฐพันลึกเฝ้าดูสถานการณ์อยู่ในฐานะผู้สนับสนุนที่เป็น backup ให้ทั้งสองพรรคและทั้งสองพรรคก็พร้อมรับใช้รัฐพันลึกเช่นเดียวกัน ในสถานการณ์เช่นนี้อยู่ที่การตัดสินใจของรัฐพันลึกว่าจะสนับสนุนพรรคไหนหรือสีไหนและให้มีบทบาทเหนือกว่ากันต้องรอดูและวัดใจว่าการเมืองในวันข้างหน้ารัฐพันลึกต้องการเลือกใช้บริการสีไหนพรรคไหนทางการเมืองมากกว่ากัน แล้วรัฐพันลึกหมายถึงอะไรล่ะเปิดดูจากวิกิพีเดียสารานุกรมเสรีจึงได้รู้ว่ารัฐพันลึกและรัฐเล็นลึกมีชื่อภาษาอังกฤษว่า Deep State เป็นการปกครองลับรูปแบบหนึ่งซึ่งประกอบด้วยเครือข่ายอำนาจที่ดำเนินการอย่างเป็นอิสระจากคณะผู้นำทางการเมืองของประเทศเพื่อผลักดันระเบียบวาระหรือเป้าหมายของตนเองนี่ตกลงเรามีรัฐพันลึกอยู่จริงๆใช่ไหมหรือเป็นเพียงความรู้สึกของบางคนบางคณะก็อยากให้ช่วยกันพิจารณาสังเคราะห์ดูกันเถิดสำหรับผมถ้ามีอยู่จริงรัฐพันลึกก็อยากให้ใช้ความเด็ดขาดล้างไพ่ใช้กฎหมายบังคับให้มันจบๆสิ้นเรื่องสิ้นราวลงเสียทีเพื่อที่ประเทศชาติจะได้เดินหน้าชาวประชาจะได้ลืมตาอ้าปากไม่ต้องทุกข์ทนกับการทำมาหากินอยู่เช่นเวลานี้ ครับก่อนจบเพื่อให้สาวกพี่เสกโลโซได้สบายใจหายห่วง ขอนำข้อความที่คุณเก๋วิลังรองแสงสายทิม น้องสาวของคุณการวิภากรภรรยาเสกโพสต์มาให้อ่านกัน วันนี้พี่เสกบอกว่าแต่งเพลงได้เพลงหนึ่งแล้วนะ แกบอกว่าบางทีก็ไม่ค่อยมีสมาธิ ทุกครั้งที่หยิบกีตาร์ดินสอกระดาษ จะมีเพื่อนๆในนั้นมานั่งมองกันเต็มเลย ถ้าดีดๆอะไรไปนิดนึง ก็จะตบมือกันใหญ่ บางคนตัวใหญ่ มีรอยสักเต็มตัว แต่พวกเขาน่ารักบอกว่าเป็นแฟนคลับ ล่าสุดเลี้ยงไอติมเพื่อนทั้งแดนจ้า พวกเขาดีใจกันใหญ่เลยเก๋ สบายๆแบบเบิร์ดๆอย่างนี้ ทักษิณจะหนีคุกทำไมหึคอลัมน์วิสามัญบันเทิงโดยสันสตอแมน